ในวิดีโอนี้นะครับเรามาดูตัวอย่าง การหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันพหุนามนะครับ ที่น่าสนใจอันหนึ่งกันนะครับ ยกตัวอย่างฟังก์ชันพหุนามที่เราสนใจในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันพหุนามดีกรีสามนะครับ ก็คืออยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวกด้วย cx บวกด้วย d a b c d นี่เป็นค่าสัมประสิทธิ์ใดๆนะครับ อันนี้เป็น ฟังก์ชันพหุนามดีกรีสามนะครับ กำหนดให้นะครับ สมมุติว่ากำหนดเขากำหนดมาให้ว่ามี zeros ก็คือ จุดที่ f(x) เป็นศูนย์เนี่ยมีสองจุดก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับ แล้ว f(x) ฟังก์ชันเนี้ย ตัดแกน y ที่ลบสองนะครับ คำถามก็คือสัมประสิทธิ์ a บวก b บวก c บวก d เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่าเราค่อยมาดูความหมายแต่ละบรรทัดกันนะครับ ฟังก์ชันที่กำหนดให้มาเป็นฟังก์ชันดีกรีสามนะครับ หรือพหุนามดีกรีสามนะครับ มีราก มีรากหรือ zeros ตรงนี้ ควรตามทฤษฎีแล้วควรจะมีสาม สามรากนะครับ ตามดีกรีของเขาดีกรีสามก็ควรจะมีสามราก ตรงนี้เขากำหนดให้มาสองรากก่อนก็คือจะเป็นลบหนึ่งกับสองตัวนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าเมื่อ x เป็นลบหนึ่งค่า f(x) จะเป็นศูนย์ แล้วก็ x เป็นสอง y ก็จะเป็นศูนย์ f f(x) เป็นศูนย์นะครับ ตัดแกน y ที่ลบสองนะครับ ทีนี้ให้มาสองรากนะครับ รากก็คือจุดของ x ที่ทำให้ f(x) เป็นศูนย์ ทีนี้ ให้มาสองราก อีกรากหนึ่งเป็นคอมเป็นจำนวนเชิงซ้อนได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยจะมีทั้ง conjugate ของมันด้วย ก็ทำให้รากเป็นสี่ราก เพราะฉะนั้นอีกรากหนึ่งเนี่ยควรจะเป็นรากของจำนวนจริงนะครับ อาอาจจะอยู่ตรงไหนบนแกน x ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรากอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นรากของจำนวนจริงในกรณีนี้นะครับ อาจจะรากตัวนั้นอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะครับ สมมุติให้อยู่ตรงตรงจุดสีเหลืองตรงนี้นะครับ รากก็คือจุดของ x ที่ทำให้ f(x) เป็นศูนย์นะครับ อ่าอันนี้เป็นคุณสมบัติเลยนะครับของ ฟังก์ชันพหุนาม degree n ใดๆ ก็จะมี n รากนะครับ ลักษณะของกราฟก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กราฟของ f(x) แต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ pattern อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้จะมีรากสามจุดนะครับ แล้วก็ตัดแกน y ตรงนั้นด้วยนะครับ เราก็จะดูว่า <coughs> สัมประสิทธิ์ A B C D เป็นอะไรได้บ้างนะครับ โดยที่เขากำหนด เงื่อนไขแบบนี้นะครับ จุดรากตรงนั้นซึ่งเรายังไม่ทราบว่าคืออะไร เราสมมติให้เป็น อาร์ สาม แล้วกันนะครับ x เท่ากับ อาร์ สาม ก็คือ x ที่จุดนี้จะทำให้ f(x) เป็นศูนย์นะครับ อ่า จาก zeros นะครับ หรือรากที่กำหนดมาให้หมายความว่า f ที่จุด x เท่ากับลบหนึ่งจะมีค่าเป็นศูนย์อันนี้โดยนิยามนะครับ รากก็คือ x ลบหนึ่งต่อไป f ที่สองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นรากก็คือ x เท่ากับสอง นะครับ root root นะครับ ก็คือรากนะครับ อ่ามีรากอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ x เท่ากับ อาร์ สาม นะครับ อ่า f ที่ อาร์ สาม ก็จะเป็นศูนย์ด้วยนะครับ โดยนิยาม อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาเขียน f(x) ใหม่นะครับ ก็คือเอารากมาใช้ก็คือเป็น x บวกหนึ่งนะครับ คูณด้วย x ลบสองคูณด้วย x ลบ อาร์ สาม นะครับ อ่าเพราะเราทราบแล้วว่า รากมีสามตัวนะครับ อ่า ก็เลยเขียนเป็นแต่ละกลุ่มของรากได้แบบนี้นะครับ f(x) เขียนได้อีกแบบนึงแบบนี้แต่คูณ a ใดๆด้วยนะครับเพราะว่า x แต่ละตัวข้างหน้าคูณกันเนี่ยได้ x กำลังสามแต่สัมประสิทธิ์ ของ f(x) เป็น a เพราะนั้นก็ควรจะมี a คูณข้างหน้าด้วยนะครับ อันนี้คือการเขียน f(x) ได้อีกแบบหนึ่งจากการที่เรารู้แล้วว่ามีรากคือตัวคือเลขอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด x เป็นสองตัวนี้นะครับ สองลบสอง f(x) ก็เป็นศูนย์นะครับทางเดียวกัน x เป็นลบหนึ่งแทน x เป็นลบหนึ่ง f(x) ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน x เป็น อาร์ สาม แทน x เท่ากับ อาร์ สาม ลงไปในสมการก็ได้ f(x) เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ อ่า ก็เขียนในอีกฟอร์มหนึ่งแบบนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งแบบนี้ อ่า อ่าต่อไปเราจะพยายามจัดรูปกระจายเทอมนี้นะครับ แล้วจะดูว่าสุดท้ายแล้ว a b c d เป็นอะไรได้บ้างนะครับ อ่าต่อไปเรามาตีความหมายของ จุดตัดแกน y นะครับ ก็หมายความว่า f ที่ศูนย์ เป็นลบสองพอ x เป็นศูนย์ y มีค่าเอ่อ y หรือ f(x) จะมีค่าเป็นลบสองนะครับ อ่าก็หมายความว่าแทน x เป็นศูนย์ลงไปในสมการก็จะเหลือแค่ d d ก็เลยจำเป็นต้องเท่ากับลบสองนะครับ อ่าเพราะนั้นได้ตัวแรกมาแล้วคือค่าของ d เป็นลบสองนะครับ จากที่เขากำหนดข้อมูลส่วนตัดแกน y มาให้ นะครับ ได้ d มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปพยายามจะหาสัมประสิทธิ์ตัวอื่นนะครับ ก็ลองกระจายพจน์นี้เข้ามานะครับ ก็เขียนได้เป็น x บวกหนึ่ง x ลบสอง เอา a เข้ามาคูณพจน์หลังละกันนะครับ ก็ได้เป็น ax ลบด้วย ar สามนะครับ จัดรูปเอา a มาคูณในวงเล็บสุดท้ายได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ fx เหมือนเดิม อ่า จากนั้นเราจะแก้หา อาร์ สาม นะครับ จะหา อาร์ สาม ก่อน อ่า อ่า เพราะเราทราบแล้วว่า d คือลบสองนะครับ เป็นสัมประสิทธิ์ธรรมดาที่ไม่มีที่ไม่มี x คูณอยู่นะครับ อ่า จากการที่เรารู้ d แล้วเนี่ยคือลบสองนะครับ จะทำให้เราหาค่า อาร์ สาม ได้จากผลสุดท้ายนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นค่าคงที่ตัวนี้ d เนี่ยเมื่อเทียบกับฟอร์มข้างบนสุดเนี่ย ก็เกิดจากการเอาค่าตัวเลข ตัวหลังของแต่ละวงเล็บมาคูณกันนะครับ คือลบหนึ่งคูณด้วยลบสองคูณด้วย ลบ ar สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ d ข้างบนนะครับ อ่า คูณกัน สามวงกลมนี้นะครับ ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ d ข้างบนด้วย เพราะว่าเป็นแค่ค่าคงที่ธรรมดา นะครับ จากการมองเห็นตรงนี้จะทำให้เราแก้หา อาร์ สาม ได้นะครับ ก็คือหนึ่งคูณลบสองคูณด้วยลบ ar สาม นะครับ ย่อมมีค่าเท่ากับ d แต่ d คือลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับลบสองด้วย อ่า ก็คูณเข้าไปก็ได้เป็น สอง เอ อาร์ สาม เท่ากับลบสองนะครับ หารทั้งสองข้างด้วย สอง เอ ก็ได้เป็น อาร์ สาม เท่ากับลบหนึ่งส่วน a อาร์ สาม เท่ากับลบหนึ่งส่วน a นะครับ อ่า เราได้แล้วนะครับ อาร์ สาม ก็คืออะไร อาร์ สาม ก็คือ รากตัวที่สาม ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับ แต่เราหาได้แล้วว่าอยู่ในรูปของสัมประสิทธิ์ a ก็คือ อาร์ สาม เท่ากับลบหนึ่งส่วน a นะครับ ตอนนี้ทำให้เราได้หน้าตา พอจะทราบนะครับรากตัวที่สาม ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้น fx เท่ากับ x บวกหนึ่งคูณด้วย x ลบสอง คูณด้วย ax นะครับ แทนค่า อาร์ สาม ลงไปในพจน์สุดท้ายตรงนั้นนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ a คูณด้วยหนึ่งส่วน a ตรงนี้ เทอมนี้ก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับบวกหนึ่งนะครับ a อาร์ สาม ถ้าเกิดเราแทน อาร์ สาม เท่ากับลบหนึ่งส่วน a ลงไป ก็จะมีค่าเป็นบวกหนึ่งตรงนี้นะครับ แทนลงไป เพราะฉะนั้นจัดรูป fx ได้อีกแบบหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับเราลองกระจายสองวงเล็บข้างหน้าดูนะครับ อ่าก็คูณฟังก์ชันพหุนามตามปกติ นะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองตัวนี้ x บวกลบ สอง x ก็เหลือเป็นลบ x นะครับ บวกหนึ่งคูณลบสองก็เหลือเป็น ได้เป็นลบสองนะครับ อ่าตัวนี้เป็นลบสอง นะครับทั้งหมดนี้ต้องคูณกับอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ ax บวกด้วยหนึ่ง อ่าแล้วก็มาตั้งตัวนี้คูณเป็น ax บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็กระจายคูณเข้าไปตั้งคูณนะครับ หนึ่งคูณลบสองได้ลบสองนะครับ หนึ่งคูณลบ x ได้ลบ x หนึ่งคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสอง ax คูณลบสองได้เป็นลบ สอง ax นะครับ ax คูณลบ x ได้เป็นลบ ax ยกกำลังสอง ax คูณ x กำลังสองนะครับได้เป็น ax กำลังสาม อ่าแล้วก็เรานำทั้งหมดมารวมกันนะครับ ได้เป็น ax กำลังสามนะครับ x กำลังสองบวกด้วยลบ ax กำลังสองนะครับก็เป็นบวก หนึ่งลบ a ทั้งหมดคูณ x กำลังสองนะครับ อ่าบวกสองเทอมนี้ ลบหนึ่ง ลบ สอง a นะครับ อ่า ได้เป็นลบของหนึ่งบวก สอง a factor ลบออกมานะครับทั้งหมดคูณด้วย x ลบสองนะครับ อ่า อ่าลบสองก็คือ อันนี้คือฟอร์มของ fx อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนกับตัว fx ทั่วไปรูปทั่วไปที่กำหนดให้มานะครับ อ่าเราสามารถ ทุกทุกพจน์เนี่ยอยู่รูปของ a เล็กหมดเลยนะครับ อ่า เปรียบเทียบกับฟอร์มข้างบนนะครับ อ่า ก็เหมือนกันเลยนะครับ เพราะนั้น เพราะฉะนั้น เเราสามารถที่จะเลือกสัมประสิทธิ์ข้างบนเนี่ยให้เป็นเลขอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับค่า a เล็กตัวนี้นะครับ อย่างเช่น ผมให้เทอมนี้เป็น b เทอมนี้เป็น a เทอมนี้เป็น c นะครับ b ใหญ่ก็จะเหมือน b เล็กข้างบน a ใหญ่ก็เหมือน a เล็กข้างบน นะครับ c ตรงนี้ก็จะเหมือน c ข้างบนนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเลือก a เป็นหนึ่งนะครับ b ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ b ข้างบนก็จะมีค่าเป็นศูนย์ อ่า c ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งบวกด้วย สอง เอ ก็เป็นสามลบสาม นะครับ c ตรงนี้ก็มีค่าเป็นลบสาม อ่า d ก็เป็นตัวเดียวกันลบสองนะครับ เราก็ได้สัมประสิทธิ์ a b c d มาแล้วนะครับ ของฟังก์ชันพหุนามข้างบนโจทย์ถามว่าทั้งสี่ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ ก็ได้เป็นหนึ่งบวกลบสามได้เป็นลบสอง ลบสองบวกลบสองก็ได้เป็น ลบสี่นะครับคำตอบก็คือลบสี่ อ่าอันนี้เหตุการณ์ที่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อ a มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปถ้าเราเราลองเลือกให้ a เป็นลบหนึ่ง b ก็จะมีค่าเป็นสองนะครับ อ่าอ่า c ก็จะมีค่าเป็น ลบหนึ่งลบหนึ่งตัวนี้เป็นหนึ่ง c ก็มีค่าเป็นหนึ่ง d ก็เป็นลบสองเหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับ ถ้าเราทั้งสี่ตัวมาบวกกันนะครับ ก็ได้เป็นศูนย์ตรงนี้ได้เป็นศูนย์นะครับอีกคำตอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น นะครับ คำตอบของ a บวก b บวก c บวก d เนี่ยเป็นไปได้หลายกรณีนะครับ คำตอบเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับการเลือก a ตัวแรกว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือกสัมประสิทธิ์ a ตัวแรกว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ และถ้าเราคิด รากตัวที่สามนะครับ รากตัวที่สามก็อยู่ในรูปของลบหนึ่งส่วน a นะครับ ถ้าเลือก a เป็นหนึ่ง อาร์ สาม ก็คือลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งก็คือรากตัวนี้ก็จะซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดจุดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราเลือก a หนึ่งให้เป็นหนึ่งเลือกเลือกให้ a เป็นหนึ่งนะครับ อ่า เราลองมาดูกราฟของสมการกันดูซิว่าเป็นตามที่เราคิดไหมนะครับกดเครื่องคิดเลขดู ผมก็กำหนด a b c d ไปตามตามสมการ สมการแรกนะครับ เกิดจาก a เป็นหนึ่งก็ได้เป็น x กำลังสามอ่า b เป็นศูนย์นี้ก็ไม่มีพจน์ x กำลังสองนะครับ ก็ลบ สาม เอ็กซ์ นะครับ บวกด้วยลบสองนะครับอันนี้คือกราฟของฟังก์ชันพหุนามชุดที่หนึ่ง อ่า ควรจะมีรากแค่สองจุดนะครับจำนวนจริง อ่าอีกอีกชุดหนึ่งก็คือถ้าเราเลือก a เป็นลบหนึ่ง กราฟก็จะเป็นลบ x กำลังสาม นะครับ b เป็นสองก็เป็นบวก สอง x กำลังสอง บวกด้วย หนึ่ง x นะครับ แล้วก็ลบสอง อ่าเราลองมาดูซิว่ากราฟเป็นยังไงนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่ากราฟชุดแรกเนี่ย ราก รากมีสองจุดตรงนี้นะครับซ้ำกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดแกน y ที่ลบสองด้วยนะครับอันนี้คือกราฟชุดแรก มีรากที่ลบที่บวกสอง x บวกสองกับลบหนึ่งนะครับ แล้วอีกอีกชุดหนึ่งก็เห็นไหมครับมีสาม สามราก นะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นตัวอย่างการหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันพหุนามการวาดกราฟและการหารากนะครับ